สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้า บาท รัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ โลหะทองแดงนั้นเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินบ่อยนะครับ แล้วก็อาจจะทราบนะครับ แต่โลหะคิวโปรนิกเกิลนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยอยู่นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ โลหะคิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิลร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ หรือเดิมชื่อวัดแหลมนะครับ หรือวัดไทรทองนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อย ในเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นก็ถือว่าเยอะมากอยู่นะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดล้าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าถามว่านะครับ ในส่วนของเรื่องราคาการซื้อขายณปัจจุบันนะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือห้าบาทนะครับ เพราะว่านะครับ ในระบบหมุนเวียนณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังพอได้พบเจอเองอยู่นะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าหายากนะครับ จึงทำให้ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นั้นยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ อาจจะสะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ หรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ ถ้าหากว่าได้พบเจอนะครับ หรือว่ามีอยู่นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็สามารถสะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ